ทุกวัน เอ้ยเออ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 
สวัสดีครับนักพัฒน์ Channel ก็มาเจอกันอีกช่วงแดดร่มลมตกนะครับ5 โมงกว่าๆละ5 โมงหน่อยๆละ ผมก็เดินออก
ฮะเออฮะเออฮะเออฮะ
สนามได้ไม่ร้อนละ
ยาเออ
ก็ให้ดูการติดตั้งก็ไปสัก
เออ
90% เนาะ80 85%
อีสานตอนเหนือแม่เอ้ยเขามีหมอลำอีสานใต้แม่งามคำมีศิลปะกันตรึมเราเป็นเพื่อนร่วมดินแดนดินแดนไทยเฮาไม่ว่าเขมรสวยลาวไอเราก็คนเดียวกันยามมีสุขร่วมสุขยามทุกข์ช่วยเธอช่วยฉัน เอ้ย มีอะไรสมัครสมานเสือกใต้อีสานบ้านเองมาฟังคำโฆษณาได้ที่จะร้องเป็นเพลงก็สังเกตแก้มเปล่งสามเมืองอีสานตอนใต้บุรีรัมย์เมืองแม่นแดนถ้ำปราสาทหินเราต่างรู้ได้ยินเรื่องทับหลังนารายณ์เอ้ย ที่ฝรั่งเขาเอาไปเดี๋ยวนี้ได้กลับมาตุตูมเป็นปราสาทโบราณตั้งตระหง่านบนพนมลวดลายแก่หินสวยสมขอชมช่างศิลป์สิ่งวรมันย้ายมาเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างโตแม่ขวัญแต่ละปีเขามีงานบ้านฉันเขาจัดใหญ่โต ช้างเตะบอลชักเขยอแบ่งเป็นระบำบัมกันมีช้างวิ่งเก็บของคล้องช้างแบบโบราณประวัติชนช้างศึกเมืองสุพรรณตำนานสามองค์เจดีย์มีคนเด่นคนดังชื่อไอ้หนุ่มดากี้เฉลิมพลด้วยสีมีแต่พระเอกหน้าดำแม่เอ้ย เอาย้ายไปศรีสะเกษดินแดนนาเพศที่เคยช้ำเขาลือเอ้ยครับว่าเอธิโอเปียเมืองอีสานแต่เดี๋ยวนี้ไม่แลแล้วแววข่าวพืชพันธุ์ธัญญาหารลือทั่วแดนอีสานว่าเป็นราชากระเทียมไทยยังมีน้ำตกทานไหลเรียกได้น้ำตกห้วยจันทร์
นี่เครื่องปั่นไฟทำงานแล้วนะครับ
น้ำเย็นเซนซ่าเลื่อนขั้นเป็นที่ท่องเที่ยวไทยเอาน้ำเย็นเซนซ่าเลื่อนขั้นเป็นที่ท่องเที่ยวไท้ย
เครื่องปั่นไฟทำงานแล ว
หมอลำก็ดังแล้วสา
แต่ติดตั้งอุปกรณ์ยังไม่เสร็จนะครับ
ก็มากมายด้วยความแห้งแล้งอย่าเหลืองจึงยึดกันตรึมเลี้ยงกายไอ้หนุ่มชายแดนอีสานใต้เมตตาเห็นใจขอให้ช่วยฟัง
ขึ้นโครงจอเรียบร้อยแล้ว
ฮะเออฮะเออฮะเออฮะเอ้ยอย่าเอ้
พิกัดก็บ้านค้อนะครับตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับวันนี้ เมื่อคืนนี้ก็ปราสาทสุรินทร์นะครับบ้านรันเดงนะครับ ตำบลโคกสะอาดเมื่อคืนเนาะ แต่วันนี้พิกัดก็จะอยู่บุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอสตึกครับไม่ไกลจาก บ้านผมเนาะผมอยู่ เพราะว่า สตึกนี่เขาจะติดกับ อำเภอจอมพระนะครับก็ไม่ไกลก็เป็นเขตติดกันเลย ก็ไม่ไกลครับวันนี้โชคดีหน่อยเดินทางไม่ไกลนะครับ ประหยัดค่าน้ำมันได้อยู่มันไม่ไกล
เซ็กซี่จังเลย สวยรูปสวยร่าง
แต่เมื่อคืนนี้ก็ไกลนะครับ100 กว่าโลก็อยู่จังหวัดผมแหละแต่ว่า มันคนละโซนเนาะผมอยู่โซนมาทางท่าตูม101แต่ที่บ้านรันเดงนะครับจะอยู่โซนออกไป ทางบุรีรัมย์ อีกมุมหนึ่งครับ อีกทิศหนึ่งครับถ้าเปรียบเทียบก็ทิศเหนือกับทิศใต้ครับ อยู่คนละขั้วนะครับขั้วเหนือกับขั้วใต้ ตอนนี้ก็บุรีรัมย์สตึกก็อยู่โซนบ้านผม โซนจอมพระถ้าโซนปราสาทมันจะข้ามตัวจังหวัดไปอีกโซนหนึ่งนะครับ มันจะออกนู่นเลยบุรีรัมย์ไปโคราชนู่นถ้าทางนี้มันจะออกมา ท่าตูม จอมพระสตึกออกมาโซน อยู่ในละแวกของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็สตึกจะเป็นอำเภอที่ติดกับอำเภอจอมพระสุรินทร์นะครับก็ไม่ไกลก็ติดกัน
อยากไม่ทราบไว้ทำยังไงได้เป็น
50-60 โลไม่ไกลครับ เหมือนกับศรีเกตบางอำเภอผมไปก็50-60 โล ถ้าเป็นร้อยนี่ถือว่าไกลครับ มี FC ถามว่าจอกี่เมตร จริงๆก็คือจอ 26 เมตรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศด้วยนะครับ ถ้าสภาพอากาศมีลมแรงก็จะเปลี่ยนจอใหญ่ลง ใช้จอสำรองนะครับ ไม่ได้ใช้จอใหญ่นะฮะ เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้ชม และก็ของนันทวันเองด้วยครับ เพราะถ้าลมแรงขึ้นจอใหญ่ก็ต้องลงก็เปลี่ยนจอใหม่ เป็นขนาดกลางหรือขนาดเล็กอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นจะ ไม่ตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆว่าสภาพอากาศเป็นยังไง ถ้าสภาพอากาศปกติก็จอใหญ่นะครับ ถ้าสภาพแปรปรวนก็มีการเปลี่ยนจอ กลางเล็กขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ ลมแรงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทางนันทวันภาพยนตร์ก็จะแจ้งเจ้าภาพนะครับว่า เราเปลี่ยนจอเพราะอะไร เพราะสาเหตุอะไร เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าลมแรงมาเนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนจอนะครับ จอใหญ่ก็ต้อง เป็นจอสำรองลงมาอีก สรุปก็คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ สถานการณ์ของ สภาวะอากาศเนาะ ถ้าอากาศแปรปรวน ถ้าอากาศปกติไม่มีลมไม่มีอะไรก็จอใหญ่ให้เจ้าภาพปกติก็คือ 26 เมตรนะครับ หลังจากคลิปนี้ก็จะเจอกันคลิปถัดไปก็คือ sound check นะครับ หรือ test เสียงนั่นแหละทดสอบเสียงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ที่เข้ามาใหม่กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามไม่ได้ให้ลองเข้าไปในแอป YouTube โดยตรงเลยครับ เข้าไปในแอป YouTube แล้วก็ลองกดติดตาม แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ของระบบ Android พวก Samsung พวกอะไรเงี้ยกดติดตามได้ครับ แต่ถ้าเป็นพวก iPhone พวกอะไรจะค่อนข้าง ลำบากอยู่ เพราะเขาจะให้ยืนยันตัวตนก็คือให้ใส่อีเมลลงไปครับ ซึ่งบางที คนดูเขา ดูว่ามันยุ่งยากวุ่นวายเขาก็ไม่กดติดตามให้นะครับ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ของ Samsung Galaxy อะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ หรือยังไงก็ลองไปเข้าหน้าแอปของ YouTube โดยตรงเลย แล้วก็ค้นหา นักพัฒน์ Channel อย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดติดตาม ก็น่าจะได้ไม่ต้องใส่ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมกับ Sound Check หรือ test เสียงนั่นเองครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านเลย แล้วก็ ทั้งผู้ที่กดติดตามและไม่ได้กดติดตามเข้ามาชมช่องนักพัฒ Channel ผมก็ดีใจแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บุรีรัมย์เมืองแมนแดนธรรมปราสาทหินเราต่างรู้ได้ยินเรื่องกำลังนารายณ์ งานบนพนม